สวัสดีค่ะ
นะครับ
สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคนมื้อนี้ก่อนน้องสิไปซูเปอร์มาร์เก็ตอ่าน้องก็เลยให้สิให้สามีน้องเห็นข่าวน้องก็เลยแบบว่าเอออยากมาเล่าสู่ฟังซื่อน้องบ่เคยเล่าข่าวมาโดนแล้วข่าวอยู่ไสว่าติข่าวในหนังสือพิมพ์สิมีหนังสือพิมพ์มาอยู่หน้าบ้านทุกมื้อจ้ะจันทร์ถึงวันอาทิตย์แต่กี้น้องเคยให้สามีมานั่งเล่าข่าวแต่ว่าอันนี้น้องคิดว่ามันน่าสนใจสำหรับคนที่อยากรู้เกี่ยวกับประเทศนิวซีแลนด์บางครั้งน้องได้ความรู้มาจากไสได้มาจากสามีจ้ะเพราะว่าคันน้องบ่เข้าใจภาษาอังกฤษน้องสิถามเลาเรื่องกฎหมายอันนี้เรื่องอันนี้เป็นจั่งใดเดวิดอ้ออันนี้แต่ว่าเราต้องถามเลาเลาก็สิตอบเราแต่ว่ามื้อนี้น้องคิดว่ามันเป็นประโยชน์หรือว่าเป็นความรู้ทั่วๆไปว่าแล้วก็เป็นหยังคนคือลงทุนเกี่ยวกับอ่าสร้างบ้านให้คนเช่าสร้างบ้านให้คนเช่าแต่ว่าตอนนี้เขาเปลี่ยนกฎหมายให้มันยากกว่าใช่ไหม
ถ้าคนอยากไปบ้านเดี๋ยวนี้มันยากเพราะว่าคนจะซื้อบ้านจะให้มันเป็นบ้านเช่าสำหรับคนอื่น
ต้อง อืม
คนจะลงทุนให้เป็นซื้อบ้านถ้ามันเป็นบ้านเช่าหลังจากนั้นราคาจะขึ้นด้วย
อืม อืม
เขาจะเก็บไว้เก็บไว้หลังจากนั้นที่อนาคตเขาจะขายเขาจะได้กำไร
อืม
โดยเดี๋ยวนี้ถ้าคุณถ้ามันเกินห้าปีถ้าคุณขายเกินห้าปีถ้ามันขึ้นราคาคุณจะไม่เสียภาษีสำหรับ
อืม
กำไร
อืมเข้าใจว่าจ้ะ
ด้วยราคาบ้านมันกำลังขึ้นทุกปีสองสามล้านถ้าคิดเป็นบาท
ถ้าคิดเป็นบาทสองสามล้านบาทปีหนึ่งมันขึ้น
เขาเปลี่ยนกฎหมายอาทิตย์นี้เขาเปลี่ยนกฎหมายเดี๋ยวนี้คุณเสียเงินดอกเบี้ยมันจะไม่ออกจากกำไรมันจะไม่ช่วยคุณกับภาษี
นั่น อ๋อ
อันนี้สับสนนิดหน่อยมันเป็นสองปีจะห้ามซื้อขายซื้อขายถ้าเป็นก่อนสองปีคุณจะเสียเงินกำไรเดี๋ยวหลังจากนั้นเขาเปลี่ยนมันเป็นห้าปี
อืม อือฮึ
ถ้าคุณซื้อขายก่อนห้าปีคุณต้องเสียเงินสำหรับกำไรของมันเดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนมันเป็นสิบปี
โอเค สิบปีแล้วจ้ะ
หมายถึงว่าถ้าคุณซื้อคุณจะซื้อขายซื้อขายไม่ได้คุณต้องรอมันสิบปีคุณขายได้แต่ถ้ามันขึ้นราคา
บ่ไม่ได้ ต้องรอสิบ คุณจะไม่ได้
คุณต้องเสีย
คุณต้องเสีย tax
คุณต้องเสียภาษี
คุณต้องเสียภาษี
ภาษีสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
อืมบ่จ้ะมันบ่ง่ายแล้วก็สร้างบ้านอยู่นี่ยากยาก
อันนี้ข้อที่สามเพราะว่าบางคนจะบอกว่าคุณเปลี่ยนกฎหมายอาเดียวนี้ภาษีจะไม่ช่วยดอกเบี้ยจะไม่ช่วยกับภาษี
อืมอืม
ข้อที่สองเขาเปลี่ยนมันเป็นสิบปีถ้าคุณขายก่อนสิบปีคุณคุณต้องเสียเงินสำหรับกำไรแต่ฝ่ายอื่นบอกว่าทำไมคุณไม่ให้มันง่ายกว่าสำหรับก่อสร้างบ้านอันนี้ผมว่าเขาบอกว่าบางคนบ้านเช่าจะเป็นความลงทุนของเขาสำหรับ
อืม เมื่อเกษียณ
เมื่อเกษียณเขาบอกว่าทำไมคุณจะถีบคนแบบนั้นตีคนแบบนั้น
อืม แต่มันมีสองฝ่ายจ้ะสองฝ่ายคิดอันนี้สองฝ่ายคิดอันนี้นี่ความคิดของเราเฉยๆความคิดเห็นของเราถ้าเซนดาเพิ่นบ่เปลี่ยนอีหยังมันจะเป็นเหมือนกับเมืองไทยคนรวยก็รวยมากคนจนก็จนมาก
เนี่ยมันมีสองฝ่าย ด้วยเด็กของเราจะซื้อบ้านอย่างไรที่อนาคต
ด้วยจูเลียกับโทมัสจะซื้อบ้านยังไง
เดี๋ยวนี้ราคาบ้านเฉลี่ยหนึ่งล้านเหรียญ
อืม อืม
นิวซีแลนด์เงินนิวซีแลนด์หนึ่งล้านเหรียญ
อืม
แต่คนได้เงินในมัวเฉลี่ย
ไม่ถึงน้อยมาก
น้อยมาก
คนได้
ห้าสิบห้าสิบพัน
เนี่ยห้าสิบพันเฉลี่ย
เฉลี่ยห้าสิบพันราคาบ้านหนึ่งล้าน
เออเห็นบ่มันก็บ่สมดุลบ่
โดยมันยังขึ้นมันราคาบ้านยังมันขึ้น
ราคาบ้านตอนนี้ยังขึ้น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 จ้ะ
ยังขึ้นบางทีไม่รู้เดียวในบางทีมันจะ
อืม
อ่า
มันขึ้นมันก็ดีสำหรับเฮาจ้ะคันราคาบ้านมันขึ้นมันดีสำหรับเฮาแต่ว่าเฮาต้องคิดว่าคนที่บ่มีบ้านล่ะ
อืมอ๋อด้วยอะไรอะไรนะคนนิวซีแลนด์จะเป็นเจ้าของบ้านหกสิบสามเปอร์เซ็นต์
อืม บ่บ่บ่หลาย
แต่อันนี้เหมือนกับอังกฤษกับสหรัฐประมาณเหมือนกัน
ใช่ไหม
อังกฤษหกสิบสามเปอร์เซ็นต์สหรัฐหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์เมืองไทย
เพราะว่าเขาต้องผ่อนจ้ะผ่อนนาน
แต่เมืองไทยแปดสิบเปอร์เซ็นต์สิงคโปร์เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
ว้าวสิงคโปร์หมายถึงว่า
เพราะว่ารัฐบาลบางรัฐบาลจะให้คนซื้อ
รัฐบาลช่วย อือฮึรัฐบาลของประเทศสิงคโปร์เขาสิดูแลประชาชนดีมากควบคุมแรงเพราะว่าประเทศของเขาเป็นประเทศที่เศรษฐกิจเห็นบ่ tax เขาน้อยมากเลยที่สิงคโปร์แต่ว่ามันอยู่ยากเนาะมันอยู่ยากจ้ะสิงคโปร์มันควบคุมทุกอย่างมันมีกล้องทุกที่ถึงแม้ว่าคุณสิได้เงินหลายๆก็จริงแต่ว่าคุณอยู่อยู่ห้องแคบๆชีวิตก็โอเคนะแต่จะขอไปอ่ะ
ควบคุม
<laughs> ไปตลาดน้องให้สามีมานั่งคุยนั่งเว้านำซื่อๆนี่แหละว่าเออเรื่องอ่าน้องคิดว่ามันน่าสนใจเว้าให้พี่ๆฟังซื่อๆว่าเกี่ยวกับบ้านมันเป็นจั่งใดแล้วก็บ้านของน้องเองก็วันอังคารเขาก็สิมาจ้ะเขาก็สิมาทุบหม้องนี้หลังจากนั้นก็น่าจะไม่รู้หลังจากนั้นทุบอันนี้เสร็จหลังจากนั้นทำอะไรอ้วนนับสำหรับห้องครัวหลังจากนั้นทำอะไรอีก
หน้าต่างจะกำลังมา
หน้าต่างก็กำลังจะมาจ้ะ
เตรียมเขาเตรียมแล้วหน้าต่าง
เนี่ยเขาเตรียมหน้าต่างทำอะไรแล้วจ้ะเกือบเกือบแล้วล่ะจ้ะมันสิช้าแหน่จักหน่อยเนาะเฮ็ดบ้านเนาะบางคนสองปีนะเฮ็ดบ้านโดนจ้ะบางคนสองปีแต่บางคนแต่ถ้าสร้างบ้านใหม่บ่โดนจ้ะเจ็ดเดือนหกเดือนเขาก็ได้อยู่แล้วแต่ว่า renovate บ้านมันเป็นอะไรที่ยากเนาะ
อือฮึ
อืมมันเป็นอะไรที่ยาก
yeah มันไม่สะอาด
อืมมันบ่สะอาดอันใดที่มันแบบว่าอันใดที่มันบ่ดีเขาก็ต้องทุบก่อนหลังจากนั้นเขาก็ต้องใส่ไม้ใหม่แต่ว่าการสร้างบ้านใหม่เบิดซุอย่างเตรียมใหม่เบิดมันก็สิง่ายกว่าเงินลงทุนจะ
จะกลับ
จะกลับเร็วด้วยจ้ะแต่ว่าน้องเลือกแล้วน้องเลือกชีวิตที่แบบเนี้ยจ้ะน้องมักชีวิตแบบนี้คืออยู่บ้านดีได้ไปเที่ยวด้วยแล้วก็ตั้งใจที่จะแบบว่าอยากจะไปอยู่เมืองไทยสักหกเดือนอยู่ที่นี่สักหกเดือนอันนี้เป็นความฝันเนาะความฝันได้เป็นเออเป้าหมายจ้ะ
เป้าหมาย อือฮึ
เป้าหมายในชีวิตใช้ชีวิตเรียบง่ายสบายสบายเลี้ยงไก่โทมัสเปิดร้านกาแฟอันนี้คือความฝันเลี้ยงปลาไปปลูกผักไปใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์กลับมาก็สิมาเออมาพักผ่อนแหน่มาหยังแหน่อันนี้คือความฝันคือเป้าหมายน้องก็เลยคิดว่าเออเมืองไทยดีกว่าบ่อยากสิบอกว่าประเทศใดดีกว่าแต่ว่าคนที่เขามาอยู่เมืองนอกโดนๆคือจั่งน้องจั่งซี้ออกบ้านมาตั้งแต่อายุยี่สิบปีหลังจากนั้นไปอยู่กับสามีอยู่สิงคโปร์ก็มาย้ายมาอยู่นี่แล้วก็มีลูกมีครอบครัวอยากสิไปลองเบิ่งพาโทมัสไปผจญภัยลองเบิ่งว่าเออมันเป็นจั่งใดอยู่เมืองไทยเดวิดก็มักมักอยู่เมืองไทยบอกหน่อยว่าอีสานเป็นยังไงในความคิดของคุณ
อืมสบาย
คุณชอบอะไรที่หมู่บ้าน
อ่าความร้อน
พูดพูดพูดกับท่านผู้ชมหน่อยคุณชอบอะไรที่หมู่บ้าน
ชอบความร้อนอาหาร
อืม
ส่วนมาก
ไปตลาด
ไปตลาดชอบไปตลาด
ไปเที่ยวขับรถ
ไปเที่ยวผลไม้
อืมผลไม้กล้วย
ผลไม้ กล้วยน้ำว้า
อือฮึทำอะไรนิดหน่อยทำสวนทำงานจ้ะนี่แหละน้องก็จะคิดว่าอาจจะมีโอกาสได้ไปอยู่เมืองไทยน้องรอให้โทมัสโตจักหน่อยก่อนแต่ว่าจูเลียก็ทิ้งบ่ได้นะจ๊ะเนาะจูเลียเป็นวัยที่หัวเลี้ยวหัวต่อจูเลียสิไปเที่ยวกับกับเพื่อนจ้ะวันไหนวันศุกร์บ้านหมู่หมู่ของจูเลียเขามีบ้านบ้านเที่ยวอยู่ไวคานายจ้ะแต่ว่าเขาอยู่นี่แหละเขาอยู่คาโลลีคือกันแต่ว่าเขามีบ้านเที่ยวอยู่ไวคานายเขาก็เลยสิเอาจูเลียไปนำแต่ว่าน้องกับสามีกับโทมัสก็ถ้าเบิ่งว่าสิไปไสการเดินทางอยู่นี่มันใช้เวลาโดนจ้ะสิไปเที่ยวสิมันต้องขับรถห้าชั่วโมงห้าชั่วโมงขึ้นเพราะว่าอยู่ประเทศนิวซีแลนด์อยู่เมืองที่น้องอยู่นี่ไกลจากทุกสิ่งโอ๊กแลนด์ต้องนั่งเครื่องบินไปคันบ่ขับก็เก้าชั่วโมงต้องหยุดพักอยู่หม้องใดหม้องหนึ่งหลังจากนั้นก็ขับต่อบ้านแม่ย่าก็ต้องขับห้าชั่วโมงบ่มีหม้องใกล้มีแต่หม้องไกลๆแต่ว่าตอนนี้เราต้องไปแล้วไปอ่าตลาดก่อนเด้อจ้าเด้อไปซื้อต้นหอมมาใส่อ่าอิหยังก็ใส่น้ำขนมเส้นก่อนจ้าขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะบาย
อือฮึ อือฮึ
<laughs>